ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับบอสนะครับ ก็วันนี้ผม จะซื้อมือถือมา ไว้บอร์ดเกมนะครับ เครื่องหนึ่งไม่ต้องการจอใหญ่เพื่อนๆคงเห็นโลโก้แล้ว <laughs> ไม่ต้องการจอใหญ่อะไรมากนะ ก็เน้น เอามาเครื่องแรงนะครับ บอร์ดเกมได้ก็พอแล้ว ผมก็แนะนำนะครับ iPhone นะครับ SE 2020 หรือ Gen 2 นั่นเองครับ นี่เปิดออกมา อันนี้ผมเป็นสีแดงนะ นี่เห็นไหมกล่องมันก็จะ มีเงาเงาสีแดงคำว่า iPhone เนาะ โลโก้ก็จะเป็นสีแดงๆ อันนี้รู้สึกว่าถ้าซื้อนะครับ แต่ก่อนมันจะสมทบ ทุนคนที่เป็นโรคเอดส์มั้ง แต่อันนี้ตอนนี้เขาน่าจะสมทบโควิดนะ ผมก็ไม่แน่ใจ แค่อยากซื้อมาเล่นมาใช้ หน้าตาโดยรวมก็เหมือน iPhone 8 นะ ช่องดังๆก็รีวิวไปหมดแล้วล่ะ แต่ผมอยากมาถ่าย เฉยๆ นี่มีโลโก้ Apple โลโก้ Apple แล้วก็อะไรอ่ะ คู่มือเนาะ เข็มจิ้มซิม ถาดจิ้มซิมทั้งหลาย สายชาร์จก็ หน้าตาโง่ๆเหมือนเดิมนะ หน้าตาโง่ๆเลย เห็นปะ แต่ว่า ผมว่าหัวชาร์จซัมซุงมาเสียบก็ได้นะ ก็แรงขึ้น แต่แนะนำนะ ควรใช้ของมันแหละ มันจะได้ถนอมแบตเนาะ เขาทำมาแล้ว นี่เครื่อง ผมเปิดไปแล้วล่ะ แต่ผมอยากมาทำให้ดู ก็เครื่องใช้งานครับ อย่าไปซีเรียส ไม่ต้องใส่ฟงใส่ฟิล์มอะไรหรอก สีแดง Product เห็นไหม Red Product อ๋อ เป็นไง ไหม เครื่องนี้สามารถใส่2ซิมได้นะครับ แต่เครื่องหนึ่งต้องเป็น eSIM เนาะ eSIM เดี๋ยว มีอัปเดตด้วยนะ <laughs> ดูกัน ไปติด iPhone 10 นะที่แบบ สแกนหน้าเนาะ <laughs> นี่ ก็หน้าตาก็เนี่ย ธรรมดาครับ แต่ ชิปเป็น A13 มั้งนะ นั่นแหละ ก็คือเล่นเกมได้ทุกเกมอะ ถ้าไม่ซีเรียสอะ มันเหมาะแก่การเอามาบอร์ดเกมมากเลย แบบพกพาเนาะ แต่ถ้า เพื่อนๆอะ งบ เท่าพอๆกันอะ แล้วอยากได้จอใหญ่อะ ก็ไป iPad mini เนาะ แต่ว่ามันได้ A12 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ ที่ผมเล่นอยู่อะiPad mini ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ที่ผมเอามาเล่นเกมอะ อันนั้นก็เล่นดีนะครับ นี่ก็เป็นหูฟัง หูฟัง เป็นสาย Lightning นะ ฟัง ก็มีเท่านี้ครับ iPhone ให้มาไม่มีแถมอะไรเยอะมากมายเนาะ เข็มจิ้มซิม เนี่ย ใครสนใจนะ ไปซื้อได้เลย เพราะว่าผมว่ามันคุ้มนะสำหรับคนที่อยากใช้ iPhone อะ แต่ไม่ต้องเล่นเกมอะไรมากมายอะแต่เล่นเกมก็ได้ไง ถ้าคุณรู้สึกว่าจอมันไม่ได้เล็กเกินไปนะ แต่ถ้าเอามาบอดเกมอะผมว่าก็โอเคเลย คือเราบอดเราไม่ได้กดอะไรมากมายอยู่แล้วไง แต่ถ้าเอามาเล่นเกมยิงปงยิงปืนอะผมแนะนำไป iPad mini เนาะ น่าจะดีกว่า ผมก็เล่นหลายรุ่นอะ <laughs> แต่ผมว่าเนี่ยคุ้มเลยแหละ เพราะว่าเดิมทีผมชอบไซส์เนี่ยเนี่ย ผมชอบใช้ Galaxy S นะ ไม่พัดไม่เพิร์ดอะ S8 S9 S10 อะไรอย่างเงี้ย ผมใช้ แล้วผมรู้สึกว่า เนี่ยไซส์แบบเนี้ยกำลังดีอะพกพาในกระเป๋ากางเกงนะ แต่เป็นผู้หญิงก็เขาชอบจอใหญ่เนาะ เพราะเขามีกระเป๋าข้างนะ แต่ผู้ชายมันคงไม่ไปพกอะไรขนาดนั้นไง พก เหน็บกางเกงยีนตัวเดียวเนี่ยกำลังดีเลย ผมว่าเนี่ยกำลังใช้ได้อะ แต่ก็อย่างว่าเนาะ จริงเขาน่าจะให้หัวชาร์จแบบ ชาร์จเร็วอะ คือแค่หัวชาร์จเองอะมันผมว่าต้นทุนไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่ถามว่าซีเรียสไหม ไม่ซีเรียสอะผม มีหัวชาร์จ ซื้อมาเพิ่มนะ เพราะว่าก็ใช้ iPad mini มั่ง iPad นู่นนี่นั่นมั่ง แล้วก็ iPhone รุ่นนู้นรุ่นนู้นรุ่นนี้มั่งอะมันก็ซื้อมาทีเดียวมันก็คุ้มอะ สำหรับคนที่ใช้อะนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ขอจบ การถ่าย iPhone SE Gen 2 หรือ 2020 ไว้เพียงเท่านี้เนาะ แค่มาแกะให้ดูอะช่องอื่นเขาก็รีวิวแบบจริงจังอะ ผมแค่อยากถ่ายว่าวันเนี้ยผมได้ซื้อมานะ มันจะอยู่ได้อีกนานไหมประมาณนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ